สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกใหญ่ๆหวานๆค่ะ ดกค่ะ ดกมากปีนี้ ดกจริงๆ เยอะมาก ดูสิคะ ดูอะ เก็บสนุกค่ะ ใหญ่ ลูกใหญ่ ใหญ่เกือบเท่าไข่นี่ละมั้งคะ ไข่ไก่นะคะ ดูมันใหญ่ ใหญ่มาก นี่ไงคะ เป็นพวงสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆ สวย สวยมาก มีแต่เป็นพวงเป็นพวงนะคะ เก็บสนุกมากค่ะ สตรอเบอรี่ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ